คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก 45 OVER ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เป็นคลิป VIP เฉลยประจำวันที่ 8 เดือน 11 64 นะครับ คนที่จะได้ดูคลิปนี้ก่อนใครเนี่ย ก็จะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่ม VIP เท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ @45OVER ที่เดียวเท่านั้นนะครับ และตอนนี้เนี่ยทาง 45 นาทีของเราเนี่ยก็มีการเปิดบริการครอบคลุมผู้ที่ต้องการที่จะซื้อรายวันนะครับ เพียงในราคา 15 บาทต่อวันเท่านั้นก็ทางเราเนี่ยก็จะคัดคู่ที่ดีที่สุดนะครับจำนวน 5 คู่ต่อวัน และผลงานพี่เสือนะที่อันดับที่ดีที่สุด 1 2 3 และ VVP 1 2 รวมทั้งหมด 5 คู่ต่อวันนะครับ และตอนนี้ทางเราเนี่ยก็ได้เปิดระบบทดลองซื้อขายผ่านทางแอดมินแล้วนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยสั่งซื้อมาได้เลยนะครับ @over168 นะครับ @over168 ที่เดียวเท่านั้นนะครับก็วันนี้พี่หมาขอไปฟุตบอลกาตาร์ครับนะครับ คู่ระหว่างอัลกาลาฟาเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนอัลไซฟารีเตะเวลา 2 ทุ่มตรงแล้วครับ ก็มาเริ่มต้นกันเลยนะ ก็บนถ้วยเนี่ยของทีมอัลกาลาฟาเนี่ยจะอยู่ในกลุ่ม B นะครับ มีทั้งหมด 5 ทีมนะครับ เป็นกาตาร์ SC แล้วก็อัลอาราบีอัลกาลาฟาแล้วก็อัลไฟซีอัลไฟริยาแล้วก็อัลคอนะครับอัลกาลาฟาเนี่ยเตะไปทั้งหมด 2 นัดนะครับมี 2 คะแนน ส่วนอัลไซฟารีเนี่ยก็เตะไป 2 นัดเหมือนกัน มี 2 คะแนน แต่วันนี้เนี่ยความจำเป็นเนี่ยอัลกาลาฟาเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องเก็บ 3 แต้มให้ได้นะครับ เพื่อรั้งเป็นอันดับ 1 ของกลุ่มนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ย กาตาร์เอสซีเนี่ยมี 4 คะแนนนะ แต่ว่าเตะ 2 นัดเหมือนกัน ก็นัดนี้เป็นนัดที่ 3 ของอัลกาลาฟานะครับ ถ้าชนะนัดนี้ก็จะได้ขึ้นเป็นหัวตารางของกลุ่มทันที ก็มาเริ่มต้นนะครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ย ตอนแรกเนี่ยให้เจ้าบ้านเอากาลาฟาเนี่ยต่อ 1 ลูกนะครับจ่าย 0.93 ให้รอง 0.88 ส่วนราคาสูงเนี่ยเปิดมาอยู่ที่ 3 ลูกจ่ายน้ำเต็มพอดีและให้รอง 0.80 นะครับและราคาพูเนี่ยให้เจ้าบ้านชนะอยู่ที่ 1.53 พูเสมอที่ 3.75 และให้พูหลังบ้านชนะ 5.00 นะครับถ้าเราดูลักษณะพูของราคา ที่ต่อ 1 ลูกเนี่ยแล้วให้พูชนะ 1.53 น่ะ อยู่ในเรทที่โอเคนะ เป็นฝ่ายที่จะชนะไปได้แต่ว่า ถ้าเราดูดีๆเนี่ยผู้เสมอเนี่ย 3.75 เนี่ยยังไม่ค่อยจะสนับสนุนเจ้าบ้านสักเท่าไหร่แต่ก็มันยังอยู่ในเรทของหน้าบนต่อแต่ก็ยังไม่มีความชัวร์ก็ผมมองว่าอัลไซฟานีเนี่ยอาจจะสู้ได้เลยนะครับสำหรับนัดนี้เพราะว่ามีคะแนนเท่ากันก็มีความจำเป็นที่ต้องเอา 3 แต้มเหมือนกัน และราคาปัจจุบันล่าสุดเนี่ยก็ยังให้ต่อ 1 ลูกปกตินะครับไม่ไหลไปไหนเลยแต่ว่าขยับน้ำมาจ่ายอยู่ที่ 0.95 ให้ลอง 0.85 นะครับและราคาสูงต่ำเนี่ยขยับหนีไปที่ 3 ลูกควบจ่าย 0.95 จ่ายรอง 0.85 และราคาพูเนี่ย ให้เจ้าบ้านขยับชนะ 1.57 พูเสมอหนีไปที่ 4.0 และให้พูหลังบ้านลดลงมา 4.50 ซึ่งถ้าเราสังเกตดูดีๆนะ พูชนะจาก 1.53 ขยับขึ้นไป 1.57 พูเสมอจาก 3.75 ขยับขึ้นไป 4.0 และให้พูหลังบ้านชนะ 5.0 แต่ขยับลงมา 4.50 แปลว่าวันนี้อัลไซฟารีมาสู้สุดตัวอย่างแน่นอนครับพูลักษณะนี้น่าจะเป็นบอลที่ว่าแลกกันอย่างสนุกอย่างแน่นอนนะครับ ด้วยลักษณะราคาทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยความจำเป็นของ2ทีมเนี้ยต้องชนะ และผมว่าน่าจะใส่กันยับนะครับสำหรับบอลคู่นี้ ส่วนสถิติเนี่ยของการเล่นบนถ้วยอ่ะ ถ้าเราเช็คจริงๆจากการเล่นบนถ้วยนะ อัลกาดาฟ่าเนี่ย10 นัดหลังสุดเนี่ย ยิงคู่แข่งเนี่ย ถือว่า โอเคเลยนะการที่มาเล่นในบ้านเนี่ยถือว่ามีสกอร์เป็นว่าเล่นเลยนะครับ10 นัดหลังสุดเนี่ยแล้วก็สกอร์ครึ่งแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยประมาณอยู่ที่7 นัดเลยนะ ทุกครั้งที่เล่นบนถ้วยและเล่นเฝ้ารังเนี่ยมีสกอร์ให้เห็นครึ่งแรกจนถึง7 นัดส่วนอัลไซฟารีเนี่ยสถิติเนี่ยจากการออกไปเยือนและเล่นบนถ้วยนะ10 นัดหลังสุดเนี่ยมีสกอร์ให้เห็นถึง8 นัดเลยนะครับครึ่งแรกเนี่ยจะต้องมีสกอร์ให้เห็นถึง8 นัดด้วยและด้วยทุกครั้งที่อัลไซฟารีเนี่ย ออกไปเป็นทีมเยือนแล้วไปโดนแบกราคา1ลูกเนี่ยมักจะทำผลงานไม่ได้ดีนะ ส่วนใหญ่จะแพ้มากกว่านะที่ดูจากสถิติการแฮนดิแคปแล้วเนี่ย ถ้าเราเฉลี่ยจาก5 นัดหลังสุดเนี่ย คืออัลไซฟารีเนี่ยทุกครั้งที่ออกไปเยือนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะโดนยิงประตูเฉลี่ยแล้วนัดละ 1.6 เลยนะ ถือว่าเกือบ2 ประตูเลยส่วน ของ สถิติคู่นี้เนี่ย สถิติคู่นี้ที่เจอกันนะ10 นัดหลังสุดนะครับ10 นัดหลังสุดเนี่ยที่เจอกันเนี่ยมีสกอร์ครึ่งแรกให้เห็นถึง7 นัดเลยนะครับของบอลคู่นี้และอัลกาลาฟ่าเนี่ยตั้งแต่ปี 2017 ถึงปี 2021 เนี่ยที่เปิดบ้านเฝ้ารังเจออัลไฟซิยานะ5 นัดหลังสุดนะถือว่าทำผลงานไม่ดีเอาซะเลยนะครับแพ้ถึง4 นัดหลังสุดผมพูดผิด4 นัดหลังสุดเนี่ยแพ้ถึง3 ประตูเลยแพ้ถึง3 นัดนะและชนะอยู่นัดเดียวเมื่อปี 2018 ในเรทราคาครึ่งลูกชนะ 2-1 หลังจากนั้นเนี่ย สถิติไม่ค่อยดีเลยแต่วันนี้เนี่ยมาแบกราคา1ลูกนะซึ่งผมก็มองว่าด้วยเรทราคากับเรทลักษณะพูเนี่ยที่มันขยับแบบสลับไขว้สลับไปมาเนี่ย ผมมองนะว่าวันนี้น่าจะมีสกอร์ให้เราเห็นตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับน่าจะเพราะมันมีความสำคัญที่ต้องเอา3 แต้มอ่ะซึ่งผมด้วยเรทราคาที่แบกราคาแพงมากนะครับ1ลูกเนี่ยมาเจอเอาไฟซิย่าเนี่ยถือว่าแพงเอามากๆนะครับผมคิดว่าด้วยเรทราคาพูเนี่ย น่าจะสนุกสำหรับวันนี้นะครับส่วนสกอร์สูงแรกวันนี้เนี่ย สูงแรกวันนี้เปิดมาอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะจ่าย 0.78 ให้รอง 1.02 นะครับส่วนแฮนดิแคปครึ่งแรกเนี่ยก็เป็นฝ่าย อัลกาลาฟ่านะครับแบกราคาครึ่งลูกแต่ว่าจ่ายน้ำล้นเลยจ่าย 1.11 และให้รอง 0.72 แล้วนะครับวันนี้ ส่วนผู้เสมอครึ่งแรกของวันนี้เนี่ยของอัลกาลาฟานะผู้เสมอเปิดอยู่ที่ 2.46 เลยนะครับ และให้ภูเจ้าบ้านชนะครึ่งแรกอยู่ที่ 2.11 และให้ภูหลังบ้านชนะครึ่งแรกอยู่ที่ 4.15 นะครับ ด้วย ลักษณะราคาทั้งหมดนะ วันนี้เนี่ยมันผิดสังเกตตรงที่ว่าเอากาลาฟานี่แหละ มาแบกราคา1ลูกทั้งที่ว่าเจอเอาไฟริยาเนี่ย เจอกันทีไรเนี่ยมักจะทำผลงานไม่ได้ดีนะ ของบอลคู่นี้แต่วันนี้มาแบกราคาแพงมากซึ่งผมว่าน่าจะมีดีแต่วันนี้นะครับ ส่วนถ้าเราจะเฉลี่ย5นัดหลังสุดเนี่ยของเจ้าบ้านเนี่ย การทำประตูเนี่ยเวลาเฝ้าลังเนี่ยยิงได้8ลูกนะเฉลี่ยนัดละ 1.6 แต่เสียถึง 0.8 ส่วนหลังบ้านเนี่ย5นัดหลังสุดในการออกเยือนเนี่ยเอาไซริยาเนี่ยก็เฉลี่ยยิงได้ 1.6 เสียจน 1.4 ซึ่งผมมองว่าด้วยเรทราคาทั้งหมดนะครับกับบวกกับราคาสูงต่ำที่เปิดมาขนาดแพงขนาดนี้ ซึ่งผมมองว่าน่าจะได้ประตูและเสียประตูกันทั้ง2ฝ่ายนะครับแต่ผมว่ากลับมาดูย้อนหลังทุกครั้งที่อัลไซริยาเนี่ยเจอราคาแฮนดิแคป1ลูกเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะทำผลงานไม่ดีนะ 6-7 นัดหลังสุดเนี่ยก็แพ้อัลเลยาน 4-2 แพ้อัลลาบี 1-0 แล้วก็แพ้อัลเลยานเหมือนกันอีก 2-2 ส่วนใหญ่เรทราคาเนี่ยน่าจะมีสกอร์อยู่ตลอดส่วนอัลกาลาฟาเนี่ยเวลาแบกราคา1ลูกแฮนดิแคปนะไม่มีนัดไหนที่ไม่มีประตูนะครับ5นัดหลังเนี่ยจะยิงคู่แข่งได้ตลอดมีอยู่นัดเมื่อปี 2018 นั่นแหละที่เล่นในบ้านเจออัลซาฮานียาเนี่ยเสมอไป 0-0 หลังจากนั้นเล่นบอลถ้วยแล้วแบกราคา1ลูกเนี่ยมีสกอร์ให้เห็นทั้งหมดนะครับก็วันนี้นะครับด้วยลักษณะราคาทั้งหมดที่ผมบอกมาเนี่ยลักษณะพูกับเรทราคาบอลที่บอลต่อเนี่ย มันก็อยู่ในเรทของใกล้เคียงแต่การที่พูเสมอ 3.75 ราคาตั้งต้นเนี่ย มาดีไปที่ 4.0 มันสนับสนุนแต่พูให้การชนะเป็น 1.57 แต่ให้พูหลังบ้านขยับลงมา 4.50 เนี่ยซึ่งผมมองว่าลักษณะอย่างนี้เอาไซริยามาสู้ได้นะครับก็วันนี้นะครับลุ้นประตูทั้ง2ฝ่ายแล้วก็เสียประตูทั้ง2ฝ่ายนะครับก็วันนี้ไปสกอร์สูงแรกเอากาลาฟานะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเอาไซริยานะครับเตะเวลา 2 ทุ่มตรงถ้าครึ่งแรกไม่มาเนี่ยก็ตามย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ @45over นะครับและใครที่สนใจเกี่ยวกับทัศนะรายวันเนี่ย ก็ @over168 นะครับ @over168 ที่เดียวเท่านั้นนะครับก็สุดท้ายนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ